นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของดาวนะคะ ดาวเนี่ยถ้าเป็นในหนังสือของนักเรียนนะคะ ก็จะอยู่ในหน่วยเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องดาวนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องดาว แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะทำใบงานที่ครูให้ไปได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะอ่าสำหรับเรื่องดาวบนท้องฟ้านะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวที่เรามองเห็นกันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะคะ หรือว่าอยู่ในอวกาศเนี่ยไม่จะจำแนกออกได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะ ถ้านักเรียนย้อนกลับไปนะคะ ตั้งแต่ตอนป สี่ เนี่ยเราเรียนเรื่องระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ซึ่งระบบสุริยะเนี่ยก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางแล้วก็มีดาวเคราะห์เป็นบริวารโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือตั้งแต่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลกนะคะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวเหล่านี้ที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์เนี่ยเราเรียกว่าดาวเคราะห์นะคะ ส่วนดวงอาทิตย์เนี่ยคือดาวฤกษ์อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนให้เรียนเข้าใจสามารถแยกได้ว่าดาวเคราะห์ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นั้นนะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้าเราสังเกตในภาพนะคะบนจอนักเรียนเห็นไหมดาวฤกษ์ดวงอาทิตย์นะคะเขาจะเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะส่วนดาวเคราะห์เนี่ยจะไม่มีแสงสว่างในตัวเองถ้าเรามองจากระยะไกลนะคะดาวฤกษ์เนี่ยจะมีแสงที่ระยิบระยับนะคะส่วนดาวเคราะห์เนี่ยจะมีแสง นวลนิ่งนะคะนักเรียนอ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าถ้าเราดูตำแหน่งของดวงดาวนะคะจะพบว่าดาวฤกษ์เนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดเวลาเลยนะคะส่วนดาวเคราะห์เนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างช้าๆเมื่อเทียบกับดาวส่วนใหญ่นะคะอันนี้เป็นความแตกต่างที่เราสังเกตเห็นนะคะดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะคะ ดาวฤกษ์เนี่ยจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะสามารถที่จะมองเห็นได้นะคะมีแสงสว่างในตัวเองนะคะแล้วก็แสงเนี่ยจะไม่นิ่งนะคะจะเป็นแสงที่มีการกระพริบระยิบระยับอยู่ตลอดเวลานะคะอ่าแล้วก็ อ่าส่วนดาวเคราะห์ของเรานะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยแสงก็จะนวลนิ่งนะคะอย่างที่ครูบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสหรือดาวเนปจูนนะคะเราถือว่าเป็นดาวเคราะห์นะคะ อ่าทีนี้ดาวฤกษ์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามีแสงเหมือนดวงอาทิตย์เนี่ยคุณครูเคยบอกว่าเหมือนลูกไฟขนาดใหญ่นะคะ ที่มีการลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะที่ดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนะคะ หรือปฏิกิริยาการหลอมนิวเคลียร์นั่นเอง ซึ่งที่ดาวเคราะห์เนี่ยจะไม่มีปฏิกิริยานี้นะคะอ่าอันนี้เป็นความแตกต่าง และจากปฏิกิริยานี้นะคะก็ทำให้เกิดมีแก๊สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะคะ แก๊สฮีเลียม แก๊สอื่นๆ เป็นส่วนประกอบหลักอยู่ที่ดาวฤกษ์ด้วยนะคะ ส่วนดาวเคราะห์เนี่ยก็จะไม่มีนะคะ แก๊สเหล่านี้เป็นส่วนประกอบของดาวส่วนใหญ่อ่าดาวที่เราอยู่นะคะ ก็คือดาวโลก ดาวโลกเนี่ยถือว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ อยู่ในลำดับที่สามนะคะ มีอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่นะ อ่า ทีนี้นะคะ อย่างที่บอกดาวฤกษ์เป็นแหล่งกำเนิดแสงมองเห็นได้นะคะ ส่วนดาวเคราะห์เนี่ยไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง แต่ก็ยังสามารถมองเห็นได้ เนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมาตกกระทบดาวเคราะห์ แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราอยู่บนโลกเนี่ยเราจะมองเห็นดาวฤกษ์เนี่ยมีขนาดเล็ก แต่ดาวเคราะห์เนี่ยมีขนาดใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าโลกของเราอยู่ใกล้ดาวเคราะห์มากกว่าดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ ถ้าเราอยู่ใกล้อะไรมากกว่า เราก็จะเห็นสิ่งนั้นได้ชัดเจนกว่านะคะอ่าทีนี้นักเรียนดูนะคะ ในการที่เรามองดาวบนท้องฟ้าเนี่ย การมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์มีรูปร่างต่างๆเนี่ย ล้วนมาจากจินตนาการของผู้สังเกตทั้งนั้นเลยนะคะ ล้วนมาจากจินตนาการ เพราะฉะนั้นนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆ แต่ละดวงเนี่ยก็จะเรียงกันที่ตำแหน่งคงที่ แล้วก็มีเส้นทางการขึ้นแล้วก็ตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนนะคะ ซึ่งจะปรากฏที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ดังภาพนักเรียนดูนะ อ่า กลุ่มดาวในภาพสีดำนี้นะคะ เราเรียกว่ากลุ่มดาวจักรราศีนะคะ เป็นกลุ่มดาวจักรราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีอ่ามังกรนะคะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์นะคะ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพฤศจิก แล้วก็ราศีธนูก็จะเป็นกลุ่มดาวที่คนจินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เป็นรูปร่างต่างๆ เห็นไหม อ่า เป็นดาวประจำราศีนะคะ นักเรียน อ่าทีนี้มาดูกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ กลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาก็ดูไปตามจินตนาการของแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอันนี้ก็มองเขาก็จินตนาการว่าเป็นรูปม้า บินนะคะ ก็เรียกว่ากลุ่มดาวม้าบิน กลุ่มดาวปลาก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายปลานะคะ กลุ่มดาวแพะทะเลอ่านี่เขาก็จินตนาการไปอีกเราบางทีเราก็จินตนาการไม่เหมือนเขานะ แต่ว่าเออพอจินตนาการแล้วก็มีการเรียกนะคะ ต่อกันมานะคะ อ่าอันนี้นะคะนักเรียนกลุ่มดาวนายพรานนะคะ เห็นไหมเป็นรูปเหมือนกับเป็นการยิงธนูเลยนะคะ กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวจระเข้หรือกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะอ่ากลุ่มดาวจระเข้หรือกลุ่มดาวหมีใหญ่ อันนี้ไม่ได้วาดรูปนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มดาวก็คือ อันนี้แล้วเขาก็มาเพิ่มเติมว่าอ่ามันเหมือนหมีใหญ่จริงๆนะ แต่จริงๆรูปร่างมันเป็นแบบนี้นะ มีหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงเห็นไหมคะ ลากเส้นต่อจุดมานะ แล้วก็ อ่าเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหางใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นรูปเหมือนเป็นรูปว่าวแบบนี้เลยนะคะ กลุ่มดาวหมีใหญ่นะ กลุ่มดาวสิงโตนะคะ กลุ่มดาวสิงโต ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่วาดนะ อันนี้ดูดูดูจุดเมาส์ของคุณครูนะคะ เป็นหางมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นต่อจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จินตนาการว่ามันเป็นสิงโต จริงๆมันก็ไม่ได้คล้ายอะไรมากเลยนะคะ นักเรียน กลุ่มดาวสิงโตนะคะ กลุ่มดาวค้างคาวนักเรียนอ่าเป็นรูปเหมือนตัว เอ็ม แบบนี้นะคะ กลุ่มดาวค้างคาว อ่า อย่างนี้เลยนะคะ โอเคผ่านนะคะค่ะทีนี้ในเรื่องของการเกิดทิศนะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์การขึ้นตกของดวงดาว โดยการใช้แผนที่ดาวนะคะนักเรียนดูนะคะ ถ้าอันนี้เราเรียนเรื่องทิศกันมาบ้างแล้วนะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านขวามือเราเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออก ด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นทิศใต้ เพราะฉะนั้นการที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยทำให้เกิดการกำหนดทิศนะคะ โดยโลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองในทิศที่ทวนเข็มนาฬิกา จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก เมื่อสังเกตจากขั้วโลกเหนือนะคะ จึงปรากฏให้เห็นดวงอาทิตย์และดวงดาวต่างๆเนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ เหมือนกับดวงอาทิตย์เห็นไหมขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ ตกทางทิศตะวันตก ทีนี้นะคะ ดาวบนท้องฟ้าเนี่ยจากการสังเกตตำแหน่งแล้วก็การขึ้นตกของดาวฤกษ์แล้วก็กลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยสามารถทำได้โดยใช้แผนที่ดาวนะคะ ซึ่งจะระบุมุมทิศมุมเงยที่กลุ่มดาวนั้นปรากฏนะคะ ผู้สังเกตเนี่ยสามารถใช้มือในการประมาณค่ามุมเงย เพื่อสังเกตดาวในบนท้องฟ้าได้นะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างแผนที่ดาวนะคะ เป็นตัวอย่างแผนที่ดาว แผนที่ดาวเนี่ยก็จะมีสองแบบนะคะ แผนที่ดาวทิศเหนือกับแผนที่ดาวทิศใต้แบบหมุนนะคะ ถ้าเราดูดาวด้านทิศเหนือ เราก็ใช้แผนที่ดาวทิศเหนือ ถ้าเราดูดาวทิศใต้ เราก็ใช้แผนที่ดาวทิศใต้นะคะ โดยในแผนที่ดาวเนี่ย จะ มีเส้นขอบฟ้าบอกค่ามุมเงยนะคะ เท่ากับ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า มุมองศา อันนี้ค่ะนักเรียนภาพนี้นะคะ มีในใบงานของเรานะ เป็นทรงกลมนะคะ เป็นทรงกลมครึ่ง ครึ่งทรงกลมนะคะ เป็นครึ่งรูปรูปครึ่งทรงกลมนะคะ เราเรียกว่า เราเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้านะคะ ซึ่งนะคะจะมีส่วนประกอบต่างๆ ถ้าเรามองตรงนี้นะคะ ที่ตรงขอบนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นขอบฟ้าก็คือแนวที่ท้องฟ้าสัมผัสกับพื้นโลกรอบตัวเรา เราจะเรียกแนวนี้ว่าเส้นขอบฟ้านะคะ ส่วนเส้นที่ลากจากทิศเหนือนะคะ ตัว เอ็น นะ ทิศเหนือ ผ่านจุดเหนือศีรษะไปยังทิศใต้ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นเมริเดียนนะคะ ก็คือเส้นโยงจากทิศเหนือมายังทิศใต้โดยผ่านจุดเหนือศีรษะนั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นนี้ค่ะที่ลากจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนะคะ เราเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะ อันนี้มีในใบงานที่ครูให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันค่ะนักเรียน สำหรับใบงานที่นักเรียนได้ไปนะคะ ก็จะเป็นใบงานใบนี้นะคะ ก็คือให้เรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองจัดเป็นแหล่งกำเนิดแสงเราเรียกว่าดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ ตรงนี้ให้เขียนว่าดาวฤกษ์นะคะ ถ้าเป็นดาวฤกษ์ให้เขียนดาวฤกษ์ ถ้าเป็นดาวเคราะห์ให้เขียนดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ มีสิบข้อให้เลือกว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นของดาวฤกษ์หรือของดาวเคราะห์นะคะ ต่อไปให้เรียนลากเส้นเชื่อมจุดกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ตรงนี้ไม่มีเลย อ่า มีอยู่สองภาพนะคะ กลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวค้างคาว เดี๋ยวคุณครูเอาภาพเฉลยให้ไปในไลน์แล้วกันนะคะ สำหรับอันนี้นะ หน้าต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์มีเส้นทางการขึ้นและตกในทิศทางใดบ้าง เมื่อกี้บอกแล้วว่าดาวฤกษ์ทุกชนิดเนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกนะคะ การขึ้นตกของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ อ่า การขึ้นตกของกลุ่มดาวฤกษ์ข้อที่สองถามว่าการขึ้นตกของกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยมีทิศทางเดียวกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์หรือไม่อย่างไรก็คือขึ้นในทางเดียวกันนะคะ ก็คือขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะคะ ข้อสามถามว่าถ้าเราสังเกตท้องฟ้านะคะ พบว่ากลุ่ม ดาวฤกษ์ในช่วงเวลาต่างๆในคืนเดียวกันเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปนักเรียนคิดว่าเป็นเป็น เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะอันนี้ก็คือเพราะว่าโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองนะคะทำให้เรามองเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมต่อไปข้อสี่นะคะดาวฤกษ์กลุ่มดาวฤกษ์มีการเคลื่อนที่ไหม หรือว่าปรากฏตำแหน่งเดิมนะคะอันนี้บอกแล้วว่าดาวฤกษ์เนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่นะคะลูกปรากฏตำแหน่งเดิมเสมอแล้วก็มีขึ้นเส้นทางการขึ้นและตกเนี่ยตามเส้นทางเดิมทุกคืนนะคะ ข้อห้าในช่วงเวลากลางวันเรามองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ปรากฏบนท้องฟ้าหรือไม่กลางวันเนี่ยเราจะไม่เห็นนะเพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยมันจ้ากว่าแสงของดวงดาวนะคะ ข้อที่หกในเวลาเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเรียกว่าทิศตะวันออกนะคะข้อเจ็ดว่าถึงเวลาเที่ยงวันดวงอาทิตย์จะอยู่ตำแหน่งจุดเหนือศีรษะพอดีเลยนะคะเที่ยงวันนะหลังจากนั้นก็ค่อยๆลอยตามลงจนถึงขอบฟ้าด้านตรงข้ามทิศที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนะคะเรียกว่าทิศตะวันตกนั่นเองนะ การที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิด การกำหนดทิศโดยโลกหมุนรอบตัวเองทวนเข็มนาฬิกาจากทิศตะวัน ตกไปยังทิศตะวันออกนะคะแล้วก็สังเกตจากขั้วโลกเหนือเนี่ยปรากฏให้เห็นดวงอาทิตย์และดาวต่างๆขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนั่นเองตามที่เรียนไปเมื่อกี้นะ อ่าภาพนี้ที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะ ให้เขียนชื่อเส้นนะคะในภาพก็มีนะเอาชื่อของเส้นต่างๆมาเติมตรงนี้นะคะให้ตรงกับความหมายนะโอเคคุณครูหวังว่านักเรียนจะทำใบงานได้นะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเราค่อยพบกันในซูมอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ